แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทำขนมปังโฮลวีทกับถั่ว 5 สีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะใช้นมจืดนะคะ ประมาณสัก 60 ml ค่ะ พอดีว่านมของแม่บ้านรีวิวนะคะ นมจืดเนี่ยเราเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเนาะมันก็จะมีความเย็น เราก็เลยจะเอาไปทำการอุ่นนะคะในไมโครเวฟนะคะ ให้มันอุ่นขึ้นมาอีกสัก เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวยีสต์นะคะมันจะทำงานได้ดีเมื่อเจออุณหภูมิที่แบบอุ่นๆเนาะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ยีสต์นะคะ เป็นยีสต์แห้งนะคะ 5 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ 30 กรัมค่ะ ซึ่งจะเป็นสูตรที่หวานไม่มากนะคะ จากนั้นนะคะเราจะคนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ ก็จะตอกไข่ลงไป 1 ฟอง ใช้ไข่ไก่ประมาณสักเบอร์ 2 หรือว่าเบอร์ M นะคะ จากนั้นเราก็คนให้ไข่แตกก่อนค่ะ แล้วก็แม่บ้านรีวิวใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ 200 กรัม เทลงไปเลย แล้วก็แป้งสาลีโฮลวีทนะคะ 50 กรัมค่ะ เกลือประมาณสัก1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันคนยากเราก็ใช้มือนวดเลยเนาะ รู้สึกชามเล็กไปนะคะ ลืมไปเนาะ ก็นวดจนมันแบบเริ่มเข้ากันดีนะคะ อันนี้เปลี่ยนชามแล้วค่ะ นวดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำมันค่ะ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ 40 กรัม แล้วก็นวดต่อเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นแม่บ้านรีวิวใช้ถั่วนะคะ 5 ชนิดนะคะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใช้ประมาณสัก 70 กรัมค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันกับแป้งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะพักแป้งตัวนี้ไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ ให้เอาแรปนะคะ ปิดชามไว้เนาะ 1 ชั่วโมงค่ะ พักไว้เลยให้มันขึ้นฟูนะคะ แม่บ้านรีวิวใช้ถั่วของยี่ห้อนี้นะคะ N&P เนาะมันเป็นแบบถั่วอินทรีย์ 5 ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะ ตัวนี้นะคะซื้อมานะคะ 300 กรัมนะคะซื้อมาจากกูเม่มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเป็นซูเปอร์ในเดอะมอลล์นะ 85 บาทนะคะ 300 กรัมเนาะ เป็นถั่วที่แบบเม็ดเล็กนะคะมันต้มสุกเร็วมากนะคะ คือตอนเราจะเอาไปต้มเนี่ยเราก็แช่น้ำประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็นำไปต้มใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าใครอยากให้มันนิ่มมากๆก็อาจจะต้มนานมากขึ้นนะคะ อันนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งเราก็ขึ้นฟูมานะคะ ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ จากนั้นเราก็จะนวดนะคะ ไล่ลมออก ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลืมล้างเล็บนะคะ จากนั้นเราจะนำออกมานวดข้างนอกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะแบ่งออกเป็นชิ้นนะคะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นเนาะ ถ้าอยากให้มันเท่ากันนะคะ ก็นำไปชั่งดูเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะกะนะคะ กะด้วยสายตาเลยเนาะ เราจะทำเป็นก้อนๆนะคะ เป็นกลมๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราขึ้นรูปตามชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็ขึ้นไปเลย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ไปพักนะคะ เอาไปวางไว้บนถาดที่เราจะเตรียมอบนะคะ เราจะทาน้ำมันแล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะคะ ก็ได้ทั้งหมดนะคะ 7 ลูกเนาะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งอีก 30 นาทีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาแรปนะคะ คลุมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้ 30 นาทีแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นฟูนะคะ ในระดับหนึ่งเลยแหละ เกือบเท่าตัวเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไข่แดงนะคะ กับไข่ขาวที่แบบตีผสมกันเรียบร้อยนะคะ มาทาด้านบนนะคะ เล็กน้อย จากนั้นก็นำเข้าเตาอบเลยนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้รอด้วยนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าอบเนาะ ใช้ไฟประมาณ 170 องศานะคะ แล้วก็ประมาณ 20 นาที อยู่ที่ขนมของเราด้วยนะคะ เวลาอาจจะแตกต่างกันอยู่ที่ไซส์ขนมด้วย อันนี้นะคะ อบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการบิให้ดูค่ะ เนื้อขนมนี้ค่อนข้างแบบนุ่มเลยนะคะ รสชาติก็จะออกหวานนิดๆนะคะ แต่ขนมแบบไม่ได้แบบหยาบมาก เพราะว่าเราใส่โฮลวีตไม่ได้เยอะมากนะคะ มีติอยู่นิดเดียวแค่นั้นนะคะ รู้สึกถั่วมันจะแข็งไปนิดเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้มถั่วแบบไม่ได้แบบนิ่มมากก็เป็นไปได้เนาะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ